มาจับสิ
ใส่
บอสลอยเอง
ใส่เลย ใส่ไม่ให้ใส่
ดูไป
บอสมาดูใกล้ๆดิ
ดูมันลอยไหม
จอ
ลอย มันลอยป่ะ
มันไม่ร้อนหรอกโอ้โหแค่นี้ก็กลัวต่อไปโตจะลอยกระทงได้ไง
จับสิโอ้ยควันนี่จับในหมุนหมุน สุดยอดนะ
มันจุดเลย จุดพุธ
รู้ไงซื้อไป
วันลอยกระทงเหรอจุ
ซื้อไปซื้อนี่มาไป
วันลอยกระทง
ก็ลืมเมื่อกี้ลืมไหม ไฟเย็น จุดไฟเย็นเนี่ย
วันลอยกระทงต้องจุดพลุ
จุดพลุไหม
ถ้าเกิด
ไม่ใส่
มันมีหนอกไม้สองอันเป็นลูกตาเหรอ เหมือนคนเหรอ กดถ้าเกิดเป็นลอยธงเกิดไหมมีคนเกิดไหม คนเกิดไหมอ่ะ